นิดหนึ่งเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะคะ มีใครอยากฟังเพลงอะไรนะคะพิมพ์มานะคะวันนี้ พิมพ์มาเร็ว วันนี้กลับมาแล้วนะ วันนี้กลับมาแล้ว อย่าทำให้ฟ้าผิดหวังเชฟบะ อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง ได้เลยค่ะเชฟบะ ทำไมต้องเป็นเชฟบะด้วย คนรักแมวมาทางนี้เร็วๆคนรักแมวเข้ามาใกล้ๆกดแชร์ด้วยวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะเฮียว่านะเพราะว่า ไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลา กุหลาบและเด้อโอ้โหที่นอน มีแต่ขนนะคะนี่แหละขนมิงมิงเนี่ย เอานะขอบคุณทุกคนนะคะในบ้านฟ้าด้วยนะ หน้าสดนะคะ ใครอยากดูสวยๆก็ไปดูในแอป TikTok นะคะ อ่ะอย่าทำให้ฟ้าผิดหวังเพลงแรก ใครกดไลค์กดแชร์ให้เลไลขอให้ มีความสุขนะคะแล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆในทุกวันแล้วกันนะคะ วันนี้เลไลก็ไม่มีอะไรให้เหมือนเดิมนอกจากเสียงเพลงนะคะ อ่ะเพลงแรกวันนี้ค่ะทดสอบเสียงนะ อ่านไม่ค่อยเห็นอ่ะ อ้าวทำไมมันไปแล้วอ่ะ เอาใหม่นะ มัวได้อ่านคอมเมนต์รายงานตัวค่ะคนไหนคิดถึงในไลน์รีบเข้ามาเร็วๆ เรียกร้องให้กลับบ้านกันจังเลย คนไหนเรียกร้องรายงานด้วย จือบอโอเคค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ชื่อฟุก ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอ มีแรงสู้ไป ถึงลมก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอที่ฉันนั้นพลั้งนั้นพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอร้องได้ไหม อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน เมื่อฉันลืมตา ก็ขอแค่ได้มองเห็นเธออยู่กับฉัน หนทางจะไกล สุดขอบฟ้าไม่หวั่น ได้รางวัลเป็นเธอมาแล้ว ถึงรู้ก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอที่ฉันนั้นพลั้งนั้นพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน เพียงความตั้งใจ ที่เป็นของฟ้า สวัสดีนะคะทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณมากๆนะ อ่ะขยับมานิดหนึ่งนะคะ อ่ะบังอีก พร้อมกัน อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ เจอกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน อาจจะไปนิดหน่อยอีกหนึ่งเพลงนะคะขอบคุณทุกคนเลยขอจอขอใจให้หลายๆด้วยนะคะเปิดการมองเห็นเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะฮิวใจโอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวต่อให้นะ อ่ะเพลงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เป็นพิเศษให้สำหรับคนที่ กำลังคิดถึงใครอยู่นะคะ ร้องได้นิดหน่อยเหมือนเดิมค่ะ ต้องฟังนะ นานแล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่ได้เรียกร้อง อยากจะน้อยใจแค่เพียงห่วงใยฉันบ้างกดอันผิดเหรอ ให้เธอลำบากใจ แต่ทนแล้วมันจะไม่ไหว ไม่ได้เรียกร้องต้องการในสิ่งใดมากมายขอเพียงแค่นิดหน่อย นิดหน่อย ทุกคน เลไลขอเอาเวอร์ชั่นใหม่อีกอันหนึ่ง อันเมื่อกี้เนื้อมันไปก่อนแล้วอ่ะมันคนละอันกันอ่ะ มันมี3เวอร์ชันอ่ะน่าจะกดผิดเอาใหม่นะเอาใหม่นะอันนี้อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวมันจะร้องจำเนื้อท่อนต่อไปไม่ได้ รักพี่เลไลขอบคุณค่ะกดแชร์ด้วย ขอบคุณของขวัญนะคะ เอาใหม่เอาใหม่คิดถึงใหม่ค่ะ นานแล้ว ที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่เคยอยากจะน้อยใจแค่เพียงห่วงใยฉันบ้าง ไม่อยากให้เธอลำบากใจ แต่ทนแล้วมันจะไม่ไหว ช่วยกัน ไม่ได้เรียกร้องต้องการในสิ่งใดมากมายขอเพียงแค่นิดหน่อย นิดหน่อยแค่เพียงให้รู้ว่ามีคนที่ยัง เฝ้าคอยเธออยู่ตรงนี้ อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอได้คิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย ขอได้โปรดกรุณาเพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ อยากจะเจอทุกๆเวลา รักฉันอยู่หรือเปล่าคิดถึงฉันหรือเปล่าโปรดจงรีบกลับมา ขอบคุณทุกคนเลยนะคะคิดถึงทุกวันนะคะก็เพราะว่าคิดถึงเนี่ยต้องรีบกลับมาหาทุกคนเลยนะ เพราะว่าทุกคนบอกว่าคิดถึงเรไรมากทนไม่ไหวแล้วครับ อยากฟังเพลงแล้ววันนี้กลับมาแล้วนะเข้ามาดูเยอะๆค่ะ กดไลค์กดแชร์ขอจอขอใจให้ด้วยขอบคุณของขวัญด้วยนะคะจากทุกคนเลยนะ สวยมากกล้องสดก็สวยใช่ไหมโอเคเนาะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ไม่ได้เรียกร้องต้องการในสิ่งใดมากมายขอเพียงแค่นิดหน่อย นิดเดียว แค่เพียงได้รู้ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรงนี้ อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอได้คิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย ขอได้โปรดกรุณา เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ อยากจะเจอทุกๆเวลา รักฉันอยู่หรือเปล่าคิดถึงฉันหรือเปล่าโปรดจงรีบกลับมา อ่ะหนึ่งเพลงค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อย เพลงแรกอย่าทำให้ฟ้าผิดหวังนะคะเดี๋ยวเพลงต่อไปนะคะคลื่นนะคะหรือว่าฮิวใจที่ขอมาจัดให้ต่อเลยนะคะ ฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอได้คิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย ขอได้โปรดกรุณาเพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ อยากจะเจอทุกๆเวลา รักฉันอยู่หรือเปล่าคิดถึงฉันหรือเปล่าโปรดจงรีบกลับมา ถ้าเธอรักฉันอยู่ถ้าคิดถึงฉันอยู่เธอต้องรีบกลับมา มีคนบอกว่าขอเพลงคิดถึงบ้านเกิดหน่อย โอเคงั้นเดี๋ยวต่อคิดถึงบ้านเกิดนะคะกับเชฟบะแล้วกันเนาะ เอาคลื่นก่อนแล้วกันนะคะ ตามคิวนะตามคิวนะ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทันที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัด ให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้ค่ะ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  สู้ไม่สู้ บอกมาเดี๋ยวนี้ เลไลสู้ก่อนแล้วนะ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือน คลื่นที่คอยซัด ให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้ค่ะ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  เอาสองนิ้วให้แล้วกันเนาะ เอาร้องพร้อมกันค่ะท่อนสุดท้าย ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัด ให้รอยช้ำจางหาย ให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ สู้ค่ะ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  สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้ นานๆแค่นั้นก็ดีใจ อ่ะก็ไม่มีอะไรจะมอบให้เนาะนอกจากเสียงเพลงเหมือนเดิมในทุกๆครั้งก็แล้วกันนะคะใครที่กำลังแบบ ต้องการกำลังใจนะคะเลไลก็ขอเป็นกำลังใจให้ละกันเนาะส่วนตัวเลไลเองอ่ะถ้าเวลาแบบมีความทุกข์อ่ะไปขอจากใครได้บ้างอันนี้ก็ยังไม่เคยขอเลยนะ <laughs> ไม่เคยเลยนะเพราะว่าฮิวใจตัวเองค่ะนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ กอดตัวเองเก่งนะคะก็เลย ผ่านพ้นไปได้ในทุกๆปัญหาของชีวิตนะคะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วคนเราทุกคนมันก็มีปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทุกๆปัญหาของแต่ละคนมันก็มีความจำเป็นและก็สำคัญแตกต่างกันออกไปนะคะก็เอาเป็นว่าไม่ว่าใครจะเจออะไรนะคะ ในวันไหนหรือว่าที่ผ่านมาแล้วนะคะก็ตาม ก็ขอให้ปัจจุบันและก็วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ของเรานะคะ เราก็ได้แต่ภาวนาแล้วขอพรเนาะแต่เอาจริงๆแล้ว การภาวนาแล้วก็ขอพรให้ตัวเองอ่ะมันดีที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าก็คงไม่มีใครที่จะมาขอพร ให้เราอยู่แล้วจริงไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอพรให้ตัวเองนะคะแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วก็ให้อภัยตัวเองในทุกๆตอนที่มันผิดพลาดนะคะแล้วก็พยายามโทษตัวเองก่อนที่จะไปโทษคนอื่นนะคะ อ่ะ ไปกันต่อแล้วกันนะคะ เมื่อกี้อะไรนะคิดถึงบ้านเกิดเหรอคะ หนูอ่านตอนนี้อ่านอันนั้นไม่เห็นเลยอะ แล้วก็มีคนขอจือบอมาจือบอยังอยู่ไหม มาแล้วมาแล้วพี่สมัครสวัสดีค่ะ หนูกำลังงงอยู่ว่าตอนนี้คิดถึงบ้านเกิดเวอร์ชั่นเดิมของหนูอะมันหายไป จริงเพราะว่าไปทำโปรแกรมคาราโอเกะมาใหม่มันโดนไวรัสนะคะโปรแกรมที่แล้ว อันนี้ไม่มีเลยในเวอร์ชั่นเราที่เราเคยร้องเราก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องร้องคีย์อะไรอะทุกคน งงมากเลยอะมันไม่มีอะ เอาเชฟบะก่อนได้ไหมอะ เดี๋ยวรอฟังเลไล cover นะคะ4ผลงานเพลงนะคะ ปูไข่ไก่หลงนะคะคิดถึงบ้านเกิดผู้หญิงหน้าเงินแล้วก็ฉันทนาที่รักนะคะ ถ่าย MV วันที่31นี้นะคะยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เลไลด้วยนะคะ ผัดกันให้กำลังใจนะเพราะว่าวันนี้เลไลก็ให้กำลังใจทุกคนด้วยเสียงเพลงแล้วเนาะ เดี๋ยวถึงเวลาที่เลไลจะต้องขอกำลังใจบ้างนะ เชฟบะต่อเชฟบะ เชฟบะต่อ หวัดดีนางขิม เอาวันนี้เธอมาโผล่ในแอปบ้านฟ้าเธอไม่โผล่ใน TikTok ฉันหรอ ขอเพลงดวงคนจะปัง โอ้โหอะไรวะเนี่ย เรามีเวอร์ชันนี้แหละค่ะทุกคน เอาใหม่ ตั้งแต่ไปทำไอ้เนี่ยมามันไม่ดีเลยอะ มันไม่ดีเลยอะทำไงอะ ทุกอย่างมันดูปวดแปรปรวนหมดเลย เอาเชฟป้าค่ะ เราฟังเพลงอ๋อเราฟังอยู่ เชฟปะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชายอ่ะไปอ่ะชอบหญิงตรงไหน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 ในลองในใจบอกเลยเธอนะเดี๋ยวเสื้อหลุด เชฟปะ เอว26อก35อันหน้าผากนกหนู มองพันคุณคงรู้ดี ยังไง รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะพี่เชฟป้าป้า น่ารักไหมพี่เชฟ slender เซ็กซี่น่าสู้น่าซีน่าดูน่าดีชีก็ยังไง เชฟบะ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 ไม่ละไม่ละนะเรานะคลอ อารีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ วู้ อะไรต่ออะไรต่อพิมพ์มาเร็ว อะไรต่อ เชฟปะโอ้ยปาวานคุณชอบมีคำผู้ชาย อาชอบกินตรงไหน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 ลองไปใจบอกหน่อยเถอะนะ พี่เชฟปะ เอว26 อก35อันหน้าผากนอกนู บอกว่าพันของคุณคงรู้ดี รักนางจริงละอย่าทิ้งนางนะ พี่เชฟปะปะน่ารักไหมพี่เชฟ slender เซ็กซี่น่าสู้น่าซีน่าดูน่าดีชีก็ เอ้าเชฟปะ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 ไม่ละไม่ละนะเรานะคลอ อารีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟปะ เกาะโต๊ะก่อนเชฟปะเกาะโต๊ะนะเกาะโต๊ะเชฟปะ อีกรอบอีกรอบเชฟปะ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  เชฟปะ โอ้ยโอ้ยขิมไปโผล่นู่นแล้วค่ะ มีให้ดอกกุหลาบฉันด้วยเหรอฉันเอาดอกกุหลาบฉันไม่เอาดอกทองนะ ขอบคุณปาวานนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ได้ปาวานแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ชอบไหมอีกเพลงหนึ่งแล้วก็มีใครจะเอาอะไรไหมบอกมา มีใครจะเอาอะไรพิมพ์มาค่ะ เนี่ยเริ่มมาเพลงไวแล้ว ชอบไปหมดเลย ยาวไปค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ300ผู้ชมไป โยกค่ะกลัวแมวกลัวแมวหลุด เฮ้ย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  ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสุดสัดอกอัดอย่างเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องรักของราคารักกันชอบกันแล้วไม่ต้องหวั่นเงินตาให้รักฉันจริงเถอะจ้ะกลัวจะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกลิงไม่จริง ดังวาจาอย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา ยังไงยังไง กลัวเสื้อหลุดอ่ะ ชอบมาชอบนะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบมา3 4 24 35สูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวาทุกส่วนแต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้ออนอิงลูกตาและชอบไหมล่ะ ไม่ละละลารักเลย ถ้าชอบมาให้เมียเพลอถึงมา เซ็กซี่เกินไป ชอบมาชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำได้นะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 35สูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองก็ต้องผวาทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้ออนอิงลูกตาแล้วชอบไหมล่ะ ไม่ละละลารักเลย ถ้าชอบมาให้เมียเพลอถึงมา ชอบมาชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอับอย่างเนี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 35สูงร้อยกว่าชอบไหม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 รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม3 4 24 35สูงร้อยกว่าชอบไหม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  โอ้ย เฮ้ยทุกคนในนี้ก็เยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่าย้ายเข้าไปใน TikTok แล้วกันนะคะ ย้ายเข้าไปรวมกันหน่อยนะ bye bye เพราะว่ากล้องมันบังนะคะตอนนี้ใครที่ติดตามเลไลอยู่เลไลยังไลฟ์สดอยู่2ช่องนะ ใหญ่แล่ม นั่นไง เฮ้ย บอกแล้ว พอร้องแล้วก็มันก็จะติดเครื่องทุกคนก็จะอยากฟังเพลงสนุกสนุกอะ ทุกคนย้ายเข้าไปฟังในแล่มในช่อง TikTok เลไลนะคะย้ายไปเลยนะคะทุกคน ช่อง TikTok เลไลรีบย้ายเข้าไปเลยค่ะทุกคนไปเจอกันในช่องนู้นนะคะบ๊ายบายทุกคนขอบคุณทุกคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ไปติดตามช่องนู้นกันนะ